โจทย์เราเคยตั้งเป้าว่าปี หกเจ็ด จะได้ สามเปอร์เซ็นต์ แต่พอเข้าจริงแล้วมันก็ไม่ถึง ผลล่าสุดที่สภาพัฒน์ประกาศออกมาว่าเศรษฐกิจเราโตไม่ถึง สามเปอร์เซ็นต์ ในปี หกเจ็ด เศรษฐกิจไทยที่เราหวังว่ามันจะดีอ่ะมันยังไม่ได้ดีขนาดนั้น น่ากังวลไหมผมมันน่ากังวลนะ หลาย ๆ เรื่องมันต้องทำแล้วนะครับ แจกเงินพอ ผลล่าสุดที่สภาพัฒน์ประกาศออกมาว่าเศรษฐกิจเราโตไม่ถึง สามเปอร์เซ็นต์ ในปี หกเจ็ด เนี่ยไม่ได้ประหลาดใจอะไรนะครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยด้วยโครงสร้างด้วยสถานการณ์ปี หกเจ็ด ด้วยสภาพหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผลกระทบจากน้ำท่วม เรื่องของการส่งออกที่มันไม่ได้ขยับ เรื่องของการฟื้นตัวของภาคการท่องเที่ยวที่เหมือนจะดี แต่มันดีเฉพาะจำนวนนักท่องเที่ยวแต่รายจ่ายที่เข้ามาไม่ได้เยอะเท่าที่ควร เรื่องการลงทุนต่างประเทศที่ไม่ค่อยได้เข้ามา เรื่องกำลังซื้อประชาชนที่ไม่ได้เพิ่มเนี่ยสุดท้ายสิ่งเหล่านี้มันเป็นจิ๊กซอว์ที่ประกอบกันแล้วมันทำให้เห็นว่าเออนะเศรษฐกิจไทยที่เราหวังว่ามันจะดีอ่ะมันยังไม่ได้ดีขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลขที่คาดการณ์ออกมามันสะท้อนลักษณะที่แท้จริงเศรษฐกิจละ มันน่ากังวลไหมผมมันน่ากังวลนะ แต่ว่าอีกด้านหนึ่งมันคือเขาเรียกข้อเท็จจริงที่ทำให้เราต้องคิดต่อแล้วว่าปีหน้าในรัฐบาลต้องทำอะไรบ้าง ซึ่งมันจะเป็นโจทย์สำคัญมากเลย สามเปอร์เซ็นต์ ทำได้แต่โจทย์ยากครับ เนื่องจากโครงสร้างเศรษฐกิจไทยเนี่ยเป็นโครงสร้างแบบพึ่งพาภาคต่างประเทศ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือในประเทศ ทีนี้พอภาคต่างประเทศมันไม่ค่อยขยับ และแถมมีสงครามการค้าทรัมป์ขึ้นมาอีก มันมีความไม่แน่นอนเยอะมากเลย มันยิ่งทำให้การขับเคลื่อนโดยเฉพาะภาคต่างประเทศเป็นความท้าทาย ในขณะที่ภายในประเทศเองตอนนี้ วิกฤตโควิดมันทำให้หนี้ครัวเรือนสูง เพราะฉะนั้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันควรจะเป็นกำลังขับเคลื่อนในประเทศมันก็ไม่ขยับ พอเป็นแบบนี้มันก็เลยมองไปข้างหน้าแล้วก็น่าห่วงอยู่นะ ว่าเศรษฐกิจไทยจะไปต่อยังไงข้างนอกก็เข้ามาน้อย ข้างในก็ยังไม่แข็งแรงครับ เวลาเราพูดถึงการฟื้นเศรษฐกิจเราจะมีสี่ให้ อันแรกคือให้เงิน สองให้งาน สามให้ธุรกิจเข้มแข็ง แล้วก็สี่เนี่ยคือให้โอกาสนะครับ ตอนนี้เราให้เงินละ เป็นมาตรการแรกเลยสามอันที่ยังไม่ได้ทำครับ เพราะฉะนั้นในหลังจากนี้เรื่องของการให้งานไม่ใช่แค่คนมีงานทำแต่เป็นการให้งานที่มีคุณภาพสูง งานที่มีรายได้ดีนะครับ ในขณะเดียวกันก็ต้องให้ธุรกิจได้เติบโต นั่นหมายความว่าไม่ใช่ไปบังคับว่าเดี๋ยวจะต้องขึ้นค่าแรงนะ หรือไปบังคับว่าเดี๋ยวจะต้องขึ้นเงินเดือนของคนจบปริญญาตรีหรือปริญญาโทนะ แต่เป็นการที่หาทางออกให้ win-win คือคนเก่งขึ้น ธุรกิจมีรายได้มากขึ้น ต้นทุนลดลง เขาจะได้จ่ายเงินเดือนสูงขึ้นได้ แล้วสุดท้ายเนี่ยเวลาเศรษฐกิจฟื้นมันจะมาพร้อมกับโอกาสและความท้าทาย ทำยังไงที่จะเปิดโอกาสให้คนไทยธุรกิจไทยเนี่ยสามารถจะคว้าสิ่งเหล่านี้ได้ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ตรงเนี้ยเขาทำเองไม่ได้หรอก รัฐบาลต้องมาช่วยยกตัวอย่างเช่นเฮ้ยฉันจะขยายขยายการผลิตนะออเดอร์มาแล้วนะ แต่ว่าไม่มีสินเชื่อช่วยเขาได้ไหม เกษตรกรที่อยากจะทำเรื่อง carbon zero จะผลิตแบบยั่งยืนแล้วไม่ปล่อยก๊าซคาร์บอนเนี่ย เรามีอะไรไปช่วยเขาบ้างไหม หรือแม้แต่แรงงานที่ up skill re skill หรือทำงานทั้งวันเลยอ่ะเรามีแพลตฟอร์มการเรียนรู้อะไรที่เขาสามารถเรียนตอนกลางคืนได้แบบง่ายๆไหม พวกนี้คือหลาย ๆ เรื่องมันต้องทำแล้วนะครับ แจกเงินพอรอบนี้จบแล้วไปแจกอีก สาม ตัวที่เหลือแบบนี้ สามเปอร์เซ็นต์ ปีหน้าถึงครับ หกแปด ยากที่จะถึงยกเว้นจะมียาแรงแต่ว่าถ้าทำแบบนี้ หกเก้า ถึงแน่นอน